สวัสดีครับผมปังนะครับครูฝึกที่ปรึกษาการขายนะครับบริษัท Toyota ภูมิใจคุณวาสีนะครับวันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์หนึ่งเกรดรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นรถที่ทำเงินนะครับขนเงินเข้าบ้านเข้ากับธุรกิจได้ดีมากคันหนึ่งเลยนั่นก็คือ Hilux Revo Z Edition คันนู้นเลยครับ และนี่ก็คือรถยนต์ Hilux Revo Z Edition Smart Cab นะครับ มาดูกันที่ตัวรถเลยนะครับ คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเกรดรุ่นเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือเกรดรุ่น Entry นะครับ มีเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ ส่วนคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับในส่วนของตัวคันนี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าให้กำลังในเรื่องของการออกตัวต่างๆนะครับ การเร่งแซงนะครับ การบรรทุกสินค้าต่างๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับผม และด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้า multi reflector นะครับให้ความส่องสว่างนะครับ เวลากลางคืนที่ชัดเจนนะครับ ให้เพิ่มในเรื่องของตัวทัศนวิสัยต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ รวมถึงกันชนหน้านะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ เป็นสีดำเงา Piano Black นะครับ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถได้ดีมาก ที่สำคัญเลยมาพร้อมกับแถบโครเมียมนะครับ ขนาดใหญ่นะครับทำให้รถเนี่ยดูมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีมิติที่สวยงามดุดันมีราคามากยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถนะครับ รถมีการออกแบบเป็นแบบ wide body นะครับ เพิ่มในเรื่องของตัวโป่งล้อให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับทำให้รถดูใหญ่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ รองรับในเรื่องของการเปลี่ยนล้อนะครับ บางคนชอบเอาไปแต่งซิ่งต่างๆนะครับ ปรับจูนต่างๆเนี่ยทำให้ถูกกฎหมายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ด้านข้างนะครับล้อแม็กเป็นล้ออลลอยทั้งสี่ล้อเลยนะครับ แล้วก็มีสีบรอนซ์เงินนะครับ มาพร้อมกับยาง สองหนึ่งห้าหกห้า อาร์ สิบหก นะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ นั่นหมายถึงว่าในเรื่องของการรองรับน้ำหนักการบรรทุกต่างๆเนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น โครงสร้างนิรภัยของตัวรถนะครับเป็นแบบ จี โอ เอ นะครับ ช่วยดูดซับแรงกระแทกนะครับ ขนาดเกิดอุบัติเหตุได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ผู้โดยสารที่อยู่ด้านในเนี่ยปลอดภัยนะครับ ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับทำให้เพิ่มทัศนวิสัยสำหรับผู้ขับขี่ที่มาจากด้านข้างได้มองเห็นชัดเจนนะครับ กระจกมองข้างที่สำคัญเลยยังปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ด้านในเลยถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัวรถ Smart Cab เลยก็ว่าได้นะครับ แคปสามารถเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศานะครับ รองรับในเรื่องของการใช้งาน การเข้าออก การใส่ของบรรทุกต่างๆ ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญเลยก็ว่าได้นะครับของตัว Smart Cab คันนี้ครับ ด้านหลังของตัวรถนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะครับ ในเรื่องของขนาดของกระบะที่มีขนาดกว้างแล้วก็ใหญ่มากนะครับ รองรับในเรื่องของการบรรทุกต่างๆนะครับ การต่อเติมเสริมแต่งในเรื่องของตัวคอกต่างๆนะครับ รวมถึงตู้ต่างๆนะครับ แล้วแต่ในเรื่องของตัวเชิงพาณิชย์ หรือว่าเชิงเกษตรกรรมต่างๆนะครับทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงล่างของเรานะครับเป็นแม็กอัดซ้อนนะครับห้าเส้นนะครับ รองรับในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักต่างๆนะครับ การต่อเติมในส่วนของตัวช่วงล่างก็สามารถทำเพิ่มเติมได้นะครับ รถ Revo ของเรานะครับ มีการ เน้นในเรื่องของการบรรทุกที่หนักอยู่แล้วนะครับ อัตราการเร่งต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จึงเป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับผู้ที่จะเอาไปใช้งานในเรื่องของตัวเชิงพาณิชย์ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ หลังนะครับยังมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเพิ่มในเรื่องของตัวความปลอดภัยให้กับผู้ที่ขับขี่มาทางด้านหลัง มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับไฟท้ายเลยขนาดใหญ่นะครับของ Hilux Revo นะครับเพิ่มความสวยงามต่างๆ รวมถึงความมองเห็นที่ชัดเจนนะครับ ความปลอดภัยต่างๆ ขณะที่ไฟท้ายของเราติดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นมือเปิดขนาดใหญ่นะครับสำหรับฝาท้ายเลยนะครับ ทำให้ขึ้นลงเข้าออกในเรื่องของตัวการใช้งานด้านหลังกระบะได้ดีมากยิ่งขึ้น เข้ามาด้านในนะครับ เราจะเห็นห้องโดยสารขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กว้างขวางมากนะครับ รองรับในเรื่องของการใช้งานเนี่ยอรรถประโยชน์ได้ดีมากเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ มีการปรับฟังก์ชันได้ก็คือปรับสูงต่ำแล้วก็เข้าออกได้นะครับสี่ทิศทางนะครับ เบาะนะครับยังเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ แต่ขึ้นลายขึ้นรูปเนี่ยสวยงามมากนะครับ ให้ความรู้สึกที่นั่งแล้วแบบรู้สึกสบายนะครับ เพราะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะครับ สามารถเล่นเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ คันนี้อย่างที่บอกเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ก็รองรับในเรื่องของการใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ เกียร์ต่างๆ สามารถเข้าได้ง่ายขึ้นนะครับ รอยต่อของเกียร์เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็คือภายในที่ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ครบครันเลยนะครับของ Hilux Revo Z Edition Smart Cab คันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถยนต์ Hilux Revo Z Edition Smart Cab นะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นของตัว Smart Cab เลยนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ถือว่าให้มาครบครันนะครับ รวมถึงดีไซน์การตกแต่งนะครับ ตั้งแต่ด้านนอกนะครับ ด้านข้างถึงด้านท้ายอย่างที่พาชมมาแล้วนะครับ ถือว่า ขับและหล่อไม่อายใครเลยนะครับ ด้านในนะครับยังมีในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ รวมถึงมีแผ่นกล้อง พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาให้ทุกเกรดรุ่นนะครับของ Toyota Hilux Revo นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota คุณวาสีของเรา เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ฝากเป็นกำลังใจพวกเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ดีๆ แบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ